ดีจ้าพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าว ข้าวท้องพี่น้องข้าวตั้งท้องแล้วกำลังนั่นแล้วก็มีนี่ โผล่แล้วก็มีบางอันก็ท้องอยู่ส่วนใหญ่บ่ทันได้โผล่จ้ะพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิโผล่ละ เริ่มโผล่ไปเรื่อยๆ ข้าวงามอยู่จ้ะข้าวงามอยู่ ได้กินอยู่ดอกเบิ่งแล้ว น้ำก็บ่ท่วมเลยจ้ะ ข้าวก็งามแข็งแรงดีอยู่ ลูกท้องก็ใหญ่ลำต้นก็งาม บ่อนล้มก็มีได้จ้ะพุ่นเริ่มล้มแล้ว บ่ค่อยได้ออกมาทงพี่น้อง ใส่ได้อยู่ ไม่กล้าเดินออกมาทุ่งนาเท่าไหร่ บ่สำบายพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยออกมาทุ่ง อู้ข้าวงาม ฮอยเขาเจ้าลงใส่เบ็ดดิ ตกปลา ทางพี่ถอกหลายละ ชมทุ่งยามแลงเลยพี่น้อง อันนี้ข้าวปนได้จ้ะนี่ ข้าวหน้าปัง ที่แก่แล้วข้าวหน้าปัง ที่ยังไม่ออกรวงข้าวนาปี ยางไม่ยาวๆ ทำความสะอาดสิ ผู้ใดมาตัดหญ้าพ่อใหญ่จอด คือตัดห่างแท้ อุ้ย ตัดก็บ่เรียบร้อย ข้าวงามอยู่พี่น้องมาเบิ่งข้าวซื้อดอก ได้ลงมาโดน ป่วยบ่ค่อยย่างลงมาพี่น้อง อู้ข้าวมีแต่ลำใหญ่ๆ ข้าวมีแต่ลำใหญ่ๆ ปีนี้ก็ผ่านจ้ะพี่น้องเฮ็ดข้าวก็ได้กินอยู่ แถวนี้สงสัยสิถอกหมดอยู่ ปีนี้เขาเจ้าบ่ได้เปิดไฟเถียงนาพี่น้อง จะได้ผลทุกที่